น้องไอซ์ จงตอบความรู้สึกจริงๆของหนูเลยนะไม่ต้องเสแสร้งไม่ต้องแสดงออก พ่อเลื่อนไปเจอบางคอมเมนต์นะบางคอมเมนต์นะครับว่า ลูกสาวสวยน่ารักขนาดนี้แล้วก็เป็นสาวแล้วคุณพ่อทำคลิปแนวปัญญาอ่อนคุณพ่อไม่กลัวจะว่าลูกสาวคุณพ่อจะได้รับความอับอายบ้างเหรอเออทีนี้ผมก็อยากจะถามจากหัวใจของลูกสาวผมเนาะว่าเขาจะรู้สึกยังไงที่มีพ่อนะ เป็นได้ทุกอย่างให้กับเขาแหละนะปัญญาอ่อนผมก็เป็นได้นะ <laughs> เออผมก็อยากจะถามความรู้สึกจริงว่าลูกผมรับได้ไหมแล้วก็ มีความรู้สึกยังไงกับที่ผมปัญญาอ่อนแบบนี้ เพราะมันมีคอมเมนต์เขาถามผมอยู่ไงว่าคุณพ่อไม่อายมั่งเหรอว่าเพราะลูกสาวแล้วก็ภรรยาเนาะล้วนแล้วก็สวยน่ารักทุกคนแต่คุณพ่อทำตัวปัญญาอ่อนมากๆอ่ะเออความรู้สึกนี้อย่าให้ลูกสาวเป็นคนตอบ ไอ้หนูลองตอบสิเอาจากความรู้สึกของหนูเลยเนาะที่พ่อทำตัวปัญญาอ่อนหรือทำอะไรก็แล้วแต่หนูอายเขาไหม
อาย
อายแล้วแล้วก็หนูรับได้ไหม
ไม่ได้
รับไม่ได้ <laughs> รับไม่ได้แต่แต่ภูมิใจไหม
ไม่
เออไม่ภูมิใจด้วย
พูดเล่น
อ้าว เออ
ไม่อาย
ไม่อายเหรอแล้วมีความรู้สึกยังไงที่พ่อทำตัวปัญญาอ่อนเนี่ยหนูมีความรู้สึกแบบไหน
ตลก
ตลกเออพ่อเป็นได้ทั้งหมดใช่ไหมเป็นเพื่อนเป็นอะไรได้สารพัด ลูกสาวของผมนะเพื่อนเขานะครับหลายๆคน อยากจะเป็น เขาบอกว่าอยากมีพ่อแบบนี้ว่าไอ้พ่อเองโหทุกอย่าง เหมือนเพื่อนเหมือนอะไรได้ทุกอย่างอะนะ แล้วแล้วอย่างที่มีคนก็คอมเมนต์มาว่า ทำตัวแบบนี้ไม่ไม่ไม่กลัวลูกจะอายเหรอหนูอายไหม
อืม
อ่า <laughs> นี่คือยังไงอะ ภูมิใจในตัวพ่อไหม
ทำไม ไม่ เอ้า
<laughs> เออ
ทำไมต้องอายล่ะ
เออทำไมต้องอายล่ะเออก็พ่อเราเป็นเน็ตไอดอลขนาดนี้ทำไมต้องอายล่ะ
ชีวิตใครชีวิตมันอยู่แล้ว
เออชีวิตใครทั้งเรื่องนั้นอยู่แล้ว เพราะพ่อทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหนูใช่ไหมนี่ <laughs> เออไม่อายนะครับแล้วลูกเขาก็ดีใจด้วยนะเพื่อนลูกอ่ะอยากจะเป็นเขาบอกอ่ะอยากจะมีพ่อแบบนี้ด้วยซ้ำแล้วลูกสาวผมจะอายทำไมอ่ะ กลับภูมิใจด้วยซ้ำเป็นได้ทุกอย่างให้ลูกอ่ะเออทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อลูกอยู่แล้ว รู้เรื่องไอ้
ขนาดไม่เสร็จอีก
เปล่าแต่กี้นี้ลืม love love ลืมลืม <laughs> love love <laughs> ตลอดการทำ TikTok มาสองปีกว่าๆนะครับช่องของผมเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สองเดือนเต็มๆกับ กับการทำในหน้า TikTok ก็นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับทุกการ support นะครับทุกการสนับสนุนนะครับ ผมมีวันนี้ได้ก็เพราะพี่ๆน้องๆให้การยอมรับและก็สนับสนุน นะครับ ช่องผมจะเติบโตหรือจะดับนะครับ มันขึ้นอยู่ที่พวกคุณนะครับ ถ้าผมทำตัวไม่ดีนะครับ ช่องผมมันก็จะดับโดยอัตโนมัติของมัน แต่ณวันนี้ ช่องผมเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องในการทำคลิปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผมด้วยเด้อนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปสั่งซื้อสินค้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมทำคลิปขอบคุณไปแล้วกับการทำในหน้า TikTok สองเดือนเต็มๆกับรายได้ที่มันแบบดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดีขึ้นเกินคาดนะครับ ขอบคุณจริงๆครับจากหัวใจครับผม love love